อ้าวพากันตั้งใจแบบนี้นะ จะพูดธรรมะให้ฟัง เรามาอยู่รวมกันในวัดวาอาราม ก็จำเป็นต้องพูดธรรมะสู่กันฟัง ให้ธรรมะมันซึมซาบเข้าสู่จิตใจ ผู้ใด มีธรรมะซึมซาบเข้าสู่จิตใจแล้ว ผู้นั้นก็ได้ความสงบความเย็นใจ ผู้ใดไม่มีธรรมะซึมซาบเข้าสู่ใจ กิเลสมันก็เผาเอา เดือดร้อน อยู่ไม่เป็นสุข ร้อนอะไรมันจะเท่าร้อนกิเลสตัณหา ร้อนกิเลสตัณหานี่มัน พาไปสู่ทุกข์ พาไปตกนรก พาเป็นเปรต พาเป็นอสุรกาย พาไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ร้อนกิเลสร้อนแดดนี่เอาร่มมากั้นแล้วก็ยังส สบายไป ร้อนกิเลสตัณหานี่ ถ้าบุคคลมีธรรมะเข้าไปสู่จิตใจแล้ว มันก็เย็นลงได้ ธรรมะนี่เหมือนกับน้ำ กิเลสเหมือนกับไฟ ทีนี้ไฟลุกขึ้นมาแล้วเราเอาน้ำไปดับลง เช่นอย่างว่าเมื่อความโกรธเกิดขึ้นมา เราเจริญเมตตาขึ้นมาแทน เมื่อความปรารถนาที่จะให้ สัตว์ทั้งหลายเป็นสุขทั่วหน้าเกิดขึ้นในจิตใจแล้ว ความโกรธนั่นมันก็บรรเทาเบาบางลงไปอย่างนี้นะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นไอ้ธรรมะนี่ จึงชื่อว่าเหมือนกับน้ำนะ กิเลสเหมือนกับไฟ ความโลภก็เหมือนกัน เมื่อมันโลภพอแล้วจิตใจก็ร้อน เพราะมันอยากได้หลาย เมื่อมันอยากได้แล้วไม่ได้สมหวังก็ยิ่งเดือดร้อนใหญ่ เป็นเหตุให้ทำทุจริตไปต่างๆนานา นอกศีลนอกธรรมนอกธรรมนอกวินัยออกไป ก็เพราะความอยากได้อะไรต่ออะไรไม่มีสิ้นสุดนี่แหละ ให้พากันเข้าใจ แม้เป็นคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนก็เหมือนกัน เมื่อปล่อยความโลภครอบงำจิตใจมากๆแล้ว ความอยากมันก็ท่วมท้นจิตใจ ทำให้ใจนั้น ใช้กายทำใช้วาจาพูด แสวงหาในสิ่งที่ต้องการปรารถนา เมื่อมันแสวงหาเอาโดยทาง สุจริตไม่ได้แล้ว มันก็ แสวงหาไปในทางทุจริต เพราะความอยากอันนั้นมัน บังคับจิตใจ ไม่ให้กลัวบาปกลัวกรรมเวรอะไรเลย อย่างนี้แหละ ไอ้ฤทธิ์เดชของกิเลสนะ ให้พากัน เห็นโทษของมัน อย่าไปสะสมให้มันมากเกินขอบเขต ผู้ไม่โลภหมายความว่า ยินดีในสมบัติที่ตนแสวงหามาได้ ด้วยความหมั่นความขยัน ได้มากได้น้อยเท่าไร แล้วก็ยินดีบริโภคใช้สอยอยู่เท่านั้น แม้คนอื่นจะมีมากกว่าตนก็ไม่ทะเยอทะยาน อยากได้ของเขามาเป็นของเรา ห้ามจิตของตนให้ได้ โดยที่เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม เมื่อตนทำความดีมาแต่ก่อนน้อยไป มาชาตินี้มันก็ให้ผลตามน้อย เขาทำความดีมาแต่ก่อนมาก เช่นเขาให้ทานมาแต่ชาติก่อนมันมากกว่าเราอย่างนี้นะ ผลมันมาอำนวยให้ในชาตินี้ เขาก็รวยมั่งมีสีสุข ได้อย่างง่ายดาย เพราะผลบุญแต่ก่อนนั้นมันตามมาอำนวยผลให้ เมื่อบุคคลมารู้ แจ้งอย่างนี้แล้ว มันก็บรรเทาความโลภลงได้ ก็ยินดีในปัจจัยที่เจ้าของหามาได้ มีน้อยก็ใช้จ่ายตามน้อย มีมากก็ใช้จ่ายตามมาก ทำได้อย่างนี้มันก็สบายใจดีนั่น นี่เรียกว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ทรงสอนให้ พุทธบริษัท ปฏิบัติธรรมอย่างนี้ น้อมเอาสันตุฏฐิธรรมเข้าไปไว้ในใจ คือว่าให้ยินดีตามมีตามได้นี่นะ นี่แหละ ท่านเรียกว่าสุนติสันตุฏฐิธรรม น้อมเอาธรรมเหล่านี้เข้าไว้ในใจนะครับ มันก็บรรเทาเสียซึ่งความโลภ ความทะเยอทะยานต่างๆลงได้ นั่นให้พากันเข้าใจ ต้องบำเพ็ญธรรมะอย่างนี้ให้เกิดขึ้นในใจ ไม่ว่านักบวชไม่ว่าคฤหัสถ์ อันธรรมะนี่ ต่างคนต่างปฏิบัติเหมือนกันหมด ไม่ใช่ว่า ปฏิบัติแต่นักบวชคฤหัสถ์ไม่จำเป็น เพราะเป็นผู้ครองเรือนต้องแสวงหาอะไรต่ออะไรมากมาย นั่นแหละคฤหัสถ์นั่นแหละยิ่งต้องการมีคุณธรรมเหล่านี้ ไว้ในใจ มันจึงไม่เดือดร้อนใจมาก เมื่อเห็นคนอื่นเขามีมากกว่าตน ก็ไม่เดือดร้อน พอนึกถึงวาสนานาบุญของตนกับของเขาเทียบกัน ของเขาสูงกว่าเรา เรานั้นมัวเมาประมาทแต่ชาติก่อนไม่ได้ทำความดีไว้มาก ก็เมื่อความดีมันอำนวยผลให้เท่านี้เราก็ ยินดีเท่านี้ไปก่อน แต่ชาตินี้เราพยายามทำความดีให้มากขึ้นไป ให้เต็มความสามารถ พยายามฝึกกายวาจาใจของตน ให้ตรงต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ได้ ถ้าถ้าฝึกให้ตรงตามคำสอนได้แล้ว บุคคลชื่อว่าไม่ได้ทำบาป ทำแต่บุญกุศลทำแต่ความดี ให้สำเร็จเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่น ดังนั้นแหละ การมีคุณธรรมอยู่ในใจนี่นะ จึงชื่อว่าเหมือนกับมีเราเรามีสมบัติอันล้ำค่าไว้ในตน ท่านว่าทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายในนี่ตกน้ำก็ไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้โจรลักเอาไปก็ไม่ได้ ติดสอยห้อยตามบุคคลไปทุกแห่งทุกหน เช่นศีลอย่างนี้นะ ผู้ใดรักษากายวาจาบริสุทธิ์ปราศจากโทษที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติห้ามไว้นั้น แล้วอย่างนี้มันก็ เป็นศีลสมบัติติดตัวไปทุกแห่งทุกหนเลย ป้องกันอบายภูมิทั้งสี่ ตายแล้วไม่ให้ไปตกนรกเป็นต้น นี่คนมีศีลสมบัติอยู่ในตนนะ มีศรัทธาสมบัติอยู่ในตน เราเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม ไม่เชื่อปรำปราไม่เชื่อมงคลตื่นข่าว ที่เล่าลือต่างๆนานากันมานั้นซึ่ง พิสูจน์ความจริงไม่ได้เลย แต่ก็เชื่อกันไปอย่างงมงาย อย่างนี้ผู้เป็นบริษัทของพระพุทธเจ้าไม่ควรที่จะงมงายอย่างนั้น พระองค์เจ้าสอนให้เราเชื่อต่อการกระทำของเราเอง แต่ในภาษาบาลีท่านเรียกว่ากรรม ถ้าว่าเป็นภาษาไทยเราตรงๆก็เรียกว่าการงาน ที่บุคคลจะพึ่งทำนี่ นั่นแหละ ทีนี้คันบุคคลไปจับการงานอัน มีโทษ ลงไป มันก็เป็น บาปอกุศลนะวันนี้นะได้ชื่อว่า เป็นผู้ทำบาปอกุศล เช่นชาวประมงอย่างนี้นะ ได้จับอาชีพอันนั้นได้ แต่ละวันเนี่ยก็ไปเที่ยว จับแต่สัตว์ สังหารชีวิตของสัตว์ ไม่เว้นแต่ละวันอย่างนี้ ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีกายกรรมอันเศร้าหมองขุ่นมัวอยู่ด้วยบาปด้วยโทษ แล้วเช่นนี้เราจะไปโทษใครล่ะวันนี้นะ แล้วจะโทษผีสางนางไหม ว่ามาทำให้ตนเป็นทุกข์เดือดร้อนอะไรอย่างนี้ มันไม่สามหาต้นตอของ การกระทำของตัวเองนี่คนเรา ไปเชื่อปรำปราแต่สิ่งภายนอกนู่น บัดทีตัวไปเบียดเบียนสัตว์นั่นนะ ไปทำลายชีวิตสัตว์ไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่พันตัว นี่ไม่นึกเลยว่ากรรมนั้นมันตามสนองตนนะ นั่นแหละคนเรามันเข้าใจผิดไป นึกว่าตนทำอย่างนั้นนะเบียดเบียนสัตว์ถึงขนาดนั้นแล้วจะไม่มี กรรมชั่วอะไรตามสนอง เกิดไปชาติใดตนก็จะมีความสุขความเจริญไป ขั้นเผื่อว่ากรรมชั่วมันตามสนอง ให้เป็นทุกข์เดือดร้อนเข้าเอาแล้วทีนี้ หาที่พึ่งทางใจไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็จึงได้วิ่งหาหมอดูหมอเดาไป จึงได้ให้ญาติพี่น้องไปบวงสรวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่สมมุติกันขึ้น ยกหิ้งยกหอขึ้นไปศาลพระภูมิอะไรหมดนี่นะ นั่นแหละ คนไม่พิสูจน์ดูการกระทำของตัวเอง มันก็เป็นเช่นนั้นแหละขอให้เข้าใจ คันผู้ใดมาพิสูจน์ดูการกระทำของตนแล้ว เมื่อรู้ว่าตนไม่ได้ทำชั่วเว้นแล้วตนเว้นกรรมชั่วทั้งปวงแล้ว อย่างนี้นะ มันก็ได้ความอุ่นใจเนี่ย เอาละ กรรมชั่วไม่มีอยู่ในจิตใจของเราแล้ว ไอ้ที่เราลุ่มหลงทำมาแต่ก่อนเราก็อธิษฐานใจละมันไปแล้ว เราไม่ทำมันอีกต่อไปอย่างนี้นะ ผู้ใดอธิษฐานใจมั่นลงไปอย่างนี้แล้วก็ได้ความอุ่นใจที่นี่ ไม่เดือดร้อนใจเลยเมื่อนึกถึง ความตายมาอย่างเงี้ย เมื่อตนตายไปแล้วตนจะไป เสวยทุกข์หรือเสวยสุขหนออย่างนี้มันไม่ได้ลำพึงนะบัดนี้ อย่างนั้นนะ เพราะว่า ตั้งแต่มีชีวิตอยู่เนี่ยมาชำระ กายวาจาใจของตนให้บริสุทธิ์จากบาปจากโทษ อยู่และเห็นชัดด้วยปัญญาตาใจของตัวเอง อยู่เช่นนี้นะ มันก็พยากรณ์ตัวเองได้เลยว่าตายแล้วเราไม่ไปสู่ทุคติแน่นอน มีสุคติเป็นที่ไป มันก็พยากรณ์ตัวเองได้ เช่นนั้นจึงไม่เดือดร้อนนะคนนะ เมื่อเห็น กายวาจาใจของตนบริสุทธิ์จากบาปจากโทษอยู่อย่างนี้นะ เหมือนอย่าง คนเราธรรมดาเนี่ย ไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรอย่างนี้นะ เข้าไปหาเจ้านายไปหาตำรวจทหารก็ไม่ต้องกลัว ไม่กลัวอะไรเลย เพราะว่าไปหาเขาเขาก็ไม่จับ เพราะตนไม่ทำผิดกฎหมายอะไรเลย แต่ถ้าคนไปทำผิดกฎหมายเขาแล้ว จะเข้าไปหาเจ้าหานายกลัวแล้ว กลัวกกลัวเขาจะจับตนไปฟ้องร้อง ขึ้นลงขึ้นศาลติดคุกติดตาราง อันนี้ฉันใดก็เหมือนกันนั่นแหละ คนเราเมื่อมีบาปเครื่องเศร้าหมองอยู่ในใจแล้ววันนี้ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยลงวันนี้ก็มานึกถึงเผื่อว่าตนตายไปนี่จะ ยังไงเนาะ ตนทำบาปมา บาปนี่จะนำตนไปสู่ทุกข์ในนรกอบายภูมิหรือไงเนาะ มันวิตกวิจารไปแล้ววันนี้ พอวิตกวิจารไปเท่าใดก็ยิ่งสะดุ้งหวาดกลัว ต่อกรรมชั่วเหล่านั้นมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์ นี่แหละบุคคลผู้ทำบาป มาแล้วไม่รู้สึกตัวนะ ไม่ตั้งใจละเว้นนะ เวลาเจ็บหนักลงมันก็มานึกเสียใจในภายหลัง แม่เรานี่ไปมัวได้ทำบาป อืม อย่างโน้นอย่างนี้ เราคงจะไม่พ้นจากทุกข์ ในวัฏฏะสงสารนี่แล้ว ให้คิดดูคนเรา เราเป็นชาวพุทธนะเราก็ต้องเชื่อบุญเชื่อบาปนี่แหละ เป็นอย่างนั้น ดังนั้นถ้าผู้ใด แน่นอนแหละทุกคนเกิดมาเมื่อยังไม่รู้ คำสอนของพระพุทธเจ้านี่ มันก็ต้องหลงไหลทำบาปบ้าง มากบ้างน้อยบ้าง อย่างนี้แต่ว่าบาปที่ทำนั้นเป็นละหุกรรมเป็นกรรมเบา ไม่หนัก ไม่ใช่อนันตริยกรรม ครุกรรมกรรมหนักได้แก่อนันตริยกรรม เช่นฆ่ามารดาบิดาเป็นต้นดังที่เคยพูดมา อันนั้นแท้ บุคคลจะทำความดียังไงยังไงก็พ้น จากผลแห่งกรรมหนักอันนั้นไม่ได้เลย ตายแล้วก็ต้องไปตกอเวจีมานรกแน่นอน อันนี้บาปกรรมนอกนั้นน่ะ มันเป็นลหุกรรมกรรมเบา กรรมเบานี่เมื่อบุคคลรู้สึกตัวแล้ว เห็นโทษแห่งการทำชั่วอย่างว่านั้นแล้ว อธิษฐานใจละเว้นเลยบัดนี้ต่อนนี้ไปข้าพเจ้าจะไม่ทำอีกแล้ว อย่างนี้นะอธิษฐานใจเสมอเสมอไว้พระภาวนา อธิษฐานใจเสมอไป บัดนี้เมื่อจิตเราไม่ชอบบาปกรรมเหล่านั้นแล้ว อธิษฐานใจละอยู่ทุกวันเนี่ยบาปกรรมนั้นมันก็หมดไปหมดไปเท่านั้นเอง เพราะมันไม่หนักหนา เมื่อบุคคลเห็นโทษของมันเมื่อใดแล้วรู้ตัวแล้ว อธิษฐานใจละมันก็ดับไป เหมือนอย่างไฟกองเล็กๆอย่างนี้เนี่ย เราเอาน้ำพอประมาณนี้ไปดับก็มันก็ดับได้อะ ถ้าไฟมันลุกโพงกองใหญ่ๆขึ้นมาแล้ว แม้จะเอาน้ำมากเท่าไรไปดับมันก็ยากมันที่มันจะดับลงได้นะ มันเป็นอย่างนั้นแหละมันก็ไหม้ วัตถุที่มันไหม้อยู่นั้นให้เป็นเถ้าเป็นถ่านลงไป หมดเชื้อเมื่อใดมันจึงดับลงไปเมื่อนั้นไปนะ อันนี้ชั้นใดก็เหมือนกันในบุคคลผู้ทำกรรม ชั่วอย่างหนัก ลงไปแล้วในแม้จะอธิษฐานละไปไหนมันก็ไม่พ้น มันก็ตามให้ผลจนได้อย่างนั้นเนี่ย มันให้ผลไปทนทุกข์ทรมานไปนานแสนนาน เมื่อมันหมดเขตแห่งกรรมชั่วนั้นแล้วนะมันถึงพ้นจากทุกข์เหล่านั้นมา นี่มันเป็นอย่างนี้กรรมมัน มันมีสองอย่างอย่างนี้ ละหุกรรมกรรมเบา คารุกรรมกรรมหนัก เมื่อผู้ใดมาพิจารณาเห็นว่าตนไม่ได้ทำ คารุกรรมคือกรรมหนัก เช่นฆ่าพ่อพ่อฆ่าแม่เป็นต้น ดังนี้เคยพูดมาบ่อยนั่นนะ ตนได้ทำแต่กรรมเบา บัดนี้ตนรู้เห็นโทษของกรรมเหล่านั้นแล้วถึงจะเบาหรือหนักก็ตามเห็นโทษ อธิษฐานใจละเว้นลงไปนั่น อย่างนี้เราจึงเรียกว่า เป็นผู้มีคุณธรรมอยู่ในใจ คือมีเมตตาธรรมกรุณาธรรม โดยเฉพาะเมตตาตนของตนเองนี่นะ ปรารถนาจะให้ตนเนี่ยเป็นสุขก่อนคนอื่นทั้งหมดเลย ถ้าตนไม่เป็นสุขแล้วจะไปปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุขมันไม่ได้หรอก มันเป็นไปไม่ได้ เมื่อตนมีความสุขกายสบายใจ อยู่ด้วยบุญด้วยกุศล ด้วยคุณธรรมดังกล่าวมานั่นนะ เออนั่นแหละเราถึง นึกอธิษฐานขอให้สัตว์ทั้งหลายเป็นสุขทั่วหน้ากัน อย่างนั้นก็ไม่ เสียหายอะไรนะบัดนี้มีผลดี ดังนั้นคำว่าเมตตานะเราต้องเมตตาตนก่อนอื่นทั้งหมดเลย ทำอย่างไรตนถึงจะมีความสุขได้ เช่นนี้ก็ ตนก็ทำแต่ความดีลงไป เพราะความดีคือบุญกุศลเท่านั้น ที่จะอำนวยผลให้เป็นสุขได้ นอกจากบุญกุศลแล้วไม่มีอะไร ที่จะมาอำนวยผลให้เป็นสุข เราต้องพิจารณาให้มันเห็นแจ้งชัดโดยตนเองอย่างนี้ ลองคิดดูอันใดที่มาอำนวยผลให้เป็นสุขได้ เงินทองหรือแก้วแหวนหรือสร้อยหูสร้อยคอหรือ ตุ้มหูหรือแหวนเพชรหรือ อำนวยผลให้เป็นสุขอ่ะ ไม่เลย ไอ้ของประดับทั้งหลายเหล่านี้นะ มันจะไม่อำนวยความสุขให้แก่จิตใจ มันยังอำนวยความทุกข์ให้ซ้ำ กลัวโจรขโมยมันจะมายื้อแย่งเอาไปมันจะมาจี้เอา มันจะมาทุบมาตีเอา นี่ก็สะดุ้งอยู่เรื่อยผู้ใดมีเครื่องประดับอันมีค่าติดตัวอยู่ อย่างนั้นนะไม่ไม่ไม่ใช่ว่ามันอำนวยความสุขให้เมื่อไหร่นะ นั่นแหละ ทีนี้ เราก็รู้กันแล้วว่าเงินทองเข้าของ หมู่นี้นะมันอำนวยความสุขให้ชั่วคราว แต่ส่วนมากอำนวยความทุกข์ให้ ทุกข์อย่างไรอ่ะ เอาก็ทุกข์ในเวลาการแสวงหานั่นแหละ โอ้ยการแสวงหานี่แสนยากแสนลำบาก มนุษย์โลกอันนี้นะกว่าจะได้เงินทองเข้าของมา แต่ละอย่างละอย่าง ต้องอาบเหงื่อตั้งน้ำ ไม่ค่อยได้พักได้ผ่อนเท่าไรแล้ว นี่ เมื่อเวลาแสวงหาอยู่ก็เป็นทุกข์เดือดร้อน เมื่อได้มาแล้ว เป็นทุกข์เพราะการรักษาแบบนี้นะ ถ้าไม่รักษามันก็หายจริงๆนะ เอ้าเวลาจะพลัดพรากจากมันก็เป็นทุกข์เดือดร้อนแล้ว หรือเวลามันสูญหายไปพลัดพรากจากไป ตนก็เป็นทุกข์เดือดร้อนแล้ว นี่แหละ จึงว่าลองคิดดูให้ให้รอบคอบอย่างว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ใช่จะอำนวยความสุขให้เราได้ ยั่งยืนสืบต่อไป เป็นสุขสบายไปชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเอง เมื่อละโลกนี้ไปแล้วก็เอาติดตัวไปไม่ได้เลย เว้นแต่เสียเว้นเสียแต่สิ่งใดที่ตน ได้ให้ทานฝากฝังไว้ในพุทธศาสนานี้ สมบัติเหล่านั้นแหละ ก็จะเกิดเป็นบุญเป็นกุศลขึ้น บุญกุศลนั่นอันนั้นก็จะเป็น อนุคามินี ติดสอยห้อยตามไปทุกแห่งทุกหน พร้อมทั้งคุณธรรม เช่นหิริโอตตัปปธรรม ความละอาย ต่อความชั่ว ความละอายต่อการที่จะต้องกระทำความชั่ว ในที่ลับก็ตามในที่แจ้งก็ตาม เมื่อมีความละอายแก่ใจอยู่นั้นนะมันทำไม่ได้ความชั่วนั้นนะ ถ้าขาดความละอายแก่ใจอย่างว่านั้นแล้วมันทำชั่วได้เลย ถ้าทำที่แจ้งไม่ได้ก็ทำที่ลับ มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้พึ่งบำเพ็ญคุณธรรมเหล่านี้ให้เกิดมีในใจของเราทุกคน ตั้งความละอายแก่ใจในอันกระทำความชั่วไว้ นึกเสียว่าเราเป็นมนุษย์เนี่ย นับว่ามีคุณธรรมอันสูงพอสมควรทีเดียวในโลกนี้นะ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอันสูงส่ง สมควรสมควรแล้วหรือที่เราจะไปทำกรรมชั่ว ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติห้ามไว้นั้นน่ะ ก็ถามตนสอนตนเข้าไปอย่างนี้นะ เมื่อมันระลึกเข้าไปอย่างนี้มันก็ มองเห็นตนนั้นมีศักดิ์ศรี มนุษย์โสแปลว่าผู้มีใจอันสูง อยู่ด้วย คุณธรรมคือเมตตากรุณา นี่ มันเป็นอย่างนั้นนี่ ชื่อของมนุษย์โสนี่นะ บัดนี้เรามีคุณธรรมเหล่านั้นอยู่ในใจหรือยัง สมกับชื่อแล้วหรือยัง กรวดดูกายวาจาใจของตนให้ได้ เป็นอย่างนั้น เมื่อเรามีหิริโอตตัปปธรรมอยู่อย่างว่านั้นนะมันก็ไม่ทำความชั่วละคนเรานะ หาทางหลีกเลี่ยงจากกรรมมันชั่วช้าลามกต่างๆ ถ้ามีขันติธรรมอยู่ในใจ ความอดทนนี้นับว่า เป็นยอดแห่งอานิสงส์แห่งความดีทั้งหลาย พระพุทธเจ้าแสดงไว้นะ ทำไมยังว่าเป็นยอด ก็บรรดา ความชั่วทั้งหลาย ที่บุคคลจะเว้นได้เพราะความอดทนนี่แหละ เมื่อตนยังเว้นมันไม่ได้โดยเด็ดขาดนะ มันเกิดขึ้นมาในใจเวลาใดอย่างนี้ ถ้าตนไม่อดไม่ทนมันก็ใช้กายทำใช้วาจาพูดไปทันทีเลย พูดความชั่วทำชั่วไปทันที อย่างนั้น ถ้าผู้ใดมีความอดทนอยู่ในใจ เมื่อรู้ว่าความชั่วมันเกิดขึ้นในใจแล้วก็อดกั้นไว้ อยู่ในใจนั้นไม่แสดงออกมาทางกายทางวาจา เมื่ออดทนได้ กิเลสมันก็ไม่มีกำลังกล้าวันนี้มันก็อ่อนกำลังลง เมื่อนั้นจึงใช้ปัญญาพิจารณา เออเรื่องนี้มันชั่ว ใครคนหนึ่งหยิบยกเอามาให้ แต่เราไม่รับเอาเราไม่เอา ขึ้นชื่อว่าความชั่วแล้วเราเกลียด เพราะมันอำนวยผลให้เป็นทุกข์ เมื่อจิตอดทนได้แล้วอย่างนี้ยับยั้งจิตได้แล้ว มันก็พิจารณาเห็นโทษแห่งความชั่วเหล่านั้น ถ้าหากว่าบุคคลขาดความอดทนแล้ว มันก็ไปตอบโต้กับคนที่เอาความชั่วมาให้ตนนั่นแหละ ไปตอบโต้เอาเลยมันเป็นงั้น ทีนี้ต่างคนต่างก็เลยกลายเป็นคนชั่วเหมือนกันเลย ไม่มีใครเป็นคนดีเลยทั้งสองฝ่ายนะนะ นี่มันต้องให้เข้าใจ ถ้าผู้ใดนั้น เขาหยิบยกเอาความชั่วมาให้เช่นคำด่าคำแช่ง คำเสียดสีคำดูถูกดูหมิ่น อะไรต่างๆนานาหมดนี้นะ เราไม่เอาซะแล้วเราไม่ยึดถือเอาไว้เลย เมื่อมันกระทบมาทีแล้วก็อดกั้นนะ ไม่ปล่อยให้ใจมันวู่วามไป นั่นนะพออดกั้นได้แล้ว หยุดยั้งอารมณ์หรือกิเลสเหล่านั้นลงได้แล้วก็กำหนดใจละมัน ไม่ถือมั่นเอาไว้ แล้วก็นึกถึงเมตตากรุณาทำอะไรให้เกิดขึ้นในใจแทน เมื่อคุณธรรมเหล่านี้บังเกิดขึ้นในใจแล้ว กิเลสเหล่านั้นมันก็ถอยออกไปนี่ นี่แหละจึงว่าเคยพูดอยู่บ่อยๆอยู่ อันกิเลสในจิตใจของคนเรานี่นะ ไม่มีสิ่งอื่นใดที่จะมาระงับได้ มีแต่ศีลแต่ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละ จะมาระงับกิเลสตัณหาในหัวใจของคนเราให้ได้เนี่ย เช่นการทำใจสงบลงไปได้อย่างนี้นะ มันก็ระงับนิวรณ์ทั้งห้าได้ ระงับความรักความชัง ความพยาบาท ต่างๆความง่วงเหงาหาวนอนหมู่นี้ ความที่จิตฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไป ความสงสัยลังเลในบาปบุญคุณโทษอะไรหมู่นี้นะ มันก็ระงับลงไปได้ เรื่องสมาธินะ มันเป็นอย่างนั้น นี่มาเมื่อมาเจริญปัญญาเข้าไป ถ้าหากว่าเจริญให้แก่กล้าเข้าไปจริงจัง มันก็สามารถถอนราก เหง้าของกิเลสตัณหา ต่างๆออกไปได้เลยมันจะไม่เกิดขึ้นมาอีก แต่ถ้าถอนไม่ได้หมด มันก็ทำให้เบาบางลงไป อันปัญญานี่นะ รวมความเรียกว่า เมื่อมาปล่อยวางขันธ์ห้านี้ลงไปแล้ว ไม่ยึดถือว่าเป็นเราเป็นของของเราแล้ว มันก็ไม่สร้างกิเลสตัณหาขึ้นในใจ มันก็ทำใจให้สงบระงับจากกิเลสตัณหาลงได้การที่บุคคลจะมาสร้างกิเลสตัณหาให้หนาแน่นขึ้นในใจ ก็เพราะมายึดถือขันธ์ห้านี่เนี่ยเป็น เครื่องดำเนินนะ เมื่อไปสำคัญว่าขันธ์ห้านี่เป็นเราเป็นของของเราแล้วก็ เอาละมันก็สร้างกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดขึ้นมาสารพัด สร้างความโลภสร้างความโกรธความหลงขึ้นมาสร้างมานะทิฏฐิ อิจฉาพยาบาทอะไรต่ออะไรขึ้น ในใจอย่างหนาแน่นเลยทีเดียว มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นให้พากันเข้าใจบทสรุปให้ได้ เมื่อเข้าใจแนวทางปฏิบัติอันรวบรัดอย่างว่านี่นะ เราก็มาภาวนาพยายามปลงขันธ์ห้านี่ลงวางขันธ์ห้าลง ใช้ปัญญาสอนจิตของตน ให้มันเห็นแจ้งในขันธ์ห้าตามเป็นจริง แล้วปล่อยวางลง อย่าไปคิดอย่าไปปรุงแต่งอะไรต่อไปอีกอย่างนี้นะ ถ้ามันวางได้จริงจิตมันก็รวมลงเป็นหนึ่ง มันก็รวมลงได้แหละ เมื่อจิตมันรวมลงได้มันก็ปลงขันธ์ห้าลงไว้ได้ แม้ปลงไม่ไม่เด็ดขาดก็เรียกว่าปลงไว้ได้ชั่วคราวก็เอาไปก่อน เมื่อเราพยายามเจริญปัญญาสอนจิตให้รู้แจ้งในขันธ์ห้านี่ แล้วก็ปลงก็วางไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยภาวนาทีใดนะ ให้เข้าใจ ปลงวางลงไปแล้วจิตใจมันก็เป็นกลางอยู่ ไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับขันธ์ห้านี้แล้ว อันนี้แหละเป็นทางพ้นทุกข์พ้นภัยในวัฏสงสาร ดังแสดงมาสมควรแก่เวลา ขอยุติลงเพียงเท่านี้